เสิบแปดสิบแปดตเลยสิบตวแม่ล่ะสิบตัวน้นถวายสิบสอคู่เออสิี่คู่เอาบ้นคากได้อายเห้เเบาแกวสิบหาเบกเนาสิบสี่คู่คู่อ้เพื่อนฝรนเฮ็ดเฮ็ดแจ็คแมทวเจ็ดเจ็ดคุณเจ็ดคุณหาเจ็ดคุณหเนาะเจ้าลบังคากล้วบ่เป็นแปดเป็นยงอ่น สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะสุขอสของสุบอนเด้อพี่น้องก็เอซฟซีทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและแต่างประเทศยินดีตอนหับกับโซ่องตะบปะมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลยมา,า,าเนี่ยมาอ่าซาเนี่ยพี่น้องเลยสับุนมีเลี้ยงยู่ทางบ้านเนาะมาซาเนี่ยมันมา,มาหอดหากับมาหอดเดีเ๋ยวตัง้างผลมากบไหม้เนาะทางเฮือนเบาแก้วก็ได้ มาพบใหม่แล้วพอดีแล้วสบุนจิข่าไปถามเพิ่นว่าใหม่ค่ะว่าแก้วนี่สีซื่อประมาณจักโตเนาะสบุนจิข่าไปถามเพิ่นก่อนถ้าเฮาสั่งมาโลดแบบจักรซีเมนจักโตแบบนี้ก่อนอื่นสิเข่าไปขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณขอบคุณในลายถ้าว่าคิดนี่สบุนเราผิดพลาดไปขอโทษขออภัยบุบุญสุขสุขคนเนาะ,ะพ่อก,กันมาหนี้พี่น้องเลยจะมาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนให้กันแหละ เพราะว่าสบุญกะผู้ใหญ่เพิ่นเหมาะเบียกเหมาะงานให้สบุญกะได้ขามาอัปเดตหนเพิ่นเบิ่งเนาะถาว่าเพิ่นสบุญมีงบท่างเรื่องต่อแก้วตอนนี้กะงบคาฮารุซิงแล้วก็งบไม่แป้นกับงบข่าวเนาะตอนนี้สบุญกะสีเหตหนาที่ของตัวเองแหละเดี๋ยวทีว่ามสร้างเพิ่นว่าไม่จักเศ็จักเศษเนีย่ยสบุญจีให้สร้างเพิ่นไล่ให้แลวกระสิ จังทีซื้อมาเลยเนาะเพราะวันในบ้านนี่ก็มีไม้ลายสบู่เวหานไม้เพื่อนมือเศร้าน,นี่อ่ามันมันมีแต่ไม้สี่แปดตรงนี้ไม่แปะนานะสบุนก็เลยสิเขาไปทำทั้งสร้างเพื่อนนี่นะเขาไปปะเพี่น้องเขาไปทำน้อกันป้าจ้ะแดดงามแท้อันี่นะไเนี่นนยเขาไปกอดผู้ทั้งสร้างเพื่อนเออเพื่นตรงนี้แพงตังกันกระห่มอยู่ด้วเนาะเดี๋นะสบู่ที่เขาไปกัน sàng sang phần ma cốp mày đang hiên vào kẹo nó tỷ trái năm chỉ để hiên đây sam đẹp ạ đi khảo ngắp bình đang thi con ừ, chúng nó cốp sáu vậy ạ đang hiên vào kẹo phần đây mưa đây nham nữa thì nó à, à. và mà lông mưa là nó thì nó rồi สบายดีเด้อนะเด้อสบายดีบ้าแก้วสบายดีเด้อคนน้อยคนน้อยไมสเื้อมันห้อนโอ้มากบไม่ไหวมากไหวมาอันนี้แหละมาบากมายังมือตุบาซีประกอบมือโอสิประกอบไว้มือได้มือตั้งมานี้การลอตีนเศ้าคนละคนละโอ้ ก็ได้ว uh ่า uh. ท like so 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 oh, right. the oh, so ี่มีพวกไม้พวกไม้เช่นไม้ยังเราประกอบไว้ตัวไว้ก็มีมือสันวันดีมือใด้มีวันงามวันไดกับเอายำนั้นเออะมือใด้วันงามพร้อมๆเพียงเพียงหน้าน่ะแนววันเนาะในนี้เขตามคอยกับคอยกับไว้แล้วแต่คุยไงใจดีคนละคนคนสิตั้นมือใด้เนาะมันมีครบเครื่องที่ว่าเอาประกอบไว้นะพวกไม้มีครบแล้วโอ มีเต่าตีนเสาและเครื่องตีนเสาแล้วมีแต่เาประกอบไว้แล้วก็ย่อขึ้นแบบนี้ร่นช้างใหญ่แต่ใครพวกย่อขึ้นแล้วก็มีจ้าคนทีมงานเจ้าสามกูมาเฮ็ดกันสามคนนี่บอกแก่เจ้ากวมาหนังเที่ยงโอ้เอื่อจะกินข้าวหรือเปล่ากินแล้วเฮ็ดยังกินแกงหน่อไม้คือเก่าโอ้ดีแหละแกงหน่อไม้บ้านเฮาเนาะไม้ก็ได น oh. mhm. oh. uh um> mm> ี่อันนั้นเฮ็ดเนี่ยวะเฮ็ดขาวๆเฮ็ดขาวไปไปหาน่อไห้เฮือสวัสดีสวัสดีนะสวัสดีด้วยสัสดี้อทั้งไงซางเอาพอดีละสักพอดีอันเพิ่นมากบไม่ล้ครับกสีทามเลยเนาะว่าข่าวนี่มันมีจักโตกับโดยแล้วเขาสีให้ให้เจ้าจดนี่ห้เฮาก็ได้จด จดให้เห้าซื้อมาใด้ได้ก็ได้ไม่ตรง <c oughs> ไม่อย่างไม่ตรงไม่ย่างเพรพนามี่ว่แล้วคุณหนอริสิบแปตัวไม่เอาต่อเลยกำหนไม่ได้ต่อตัวมันมันบ่มีใหม่ยาวนะไอ้กันว่ากนว่าอันนั้นชั้งห้าเมตรเป็นเมื่อ อาซีเมตรสองเซนแต่ละข่าวเนาะเป็นคู่เนาะเป็นคู่โอ้ยไร่เป็นคู่ก็ได้แเมตรมาหนีมาเโดยโดยโดยแปล่าตัราคาเท่าเงินสิบแล้วเป็นคู่หนึ่งสิบคู่บ่เป็นซาเซนเนาะโอ้เป็นเป็นโอ้สามสิบแปดคันทั้งปุ่นสิบคู่บ่สิบแปดคู่เนาะตัวอยู่สามสิบหกเซน1่สิบแปดสิบแปดตเลยสิบแปดต่ะ สิบแตนั้นเทาัิบคู่ออ1ิบสี่คู่เอามันคักได้อายเอ้เาเบาแก้วสิบปห้าแบกอาะสิบสี่คู่โอ้ไรเพื่อนอัวนี้เฮ็ดเฮ็ดแจ็คแมทเเจ็ดเจ็ดคุณเจ็ดคุณหาเจ็ดคุณหาเนาะเจ้าไรบงคักแล้วบ่เป็นแปดเป็นยังงโอ้โหเอโด้วยโดยโดยโวมต้องใส่ัวไม้ตัวนี้ไม้ที่ว่าสิประกอบเนี่ยฮแมตรต่อะ เป็นในห้าเมตรครับเย็นไม่สี่เปดนี่ตกอยู่สิบสี่คูเนาะสิบสี่คู่แล้วก็วันเลือกข้าวเกษตรไม่เซ็นก็ได้ไม่เซ็นพารยยังไงโดยไม่เซ็นมันเนาะอันนี้งบน้ำเฮามันมีไม่ไม่ไม่ข่าวได้ไอ้กระแป้นกระแป้นน่ะประมาณงบน้ำเฮามันก็มีอยู่สามล้านสามกระเฮาสีซื้อประมาณสามสิบห้าเพนตามเอาประมาณเงินนี่แหละที่ว่าเฮาบ่ฮู้สิสั่งสั่งสั่ง่ปเลยนะ ี่เม็้าิปปดนะแปดนะไม่เสนนะไม่เสร็มีบ่สี่เมหาซิต้องเซนสั่งสั่งหาเมตดรถเนี่ยสั่งหาเมตดเลยเขาสี่าท่านบ่หาเมตดเ้าถามในห้านนะโบมีหาเมตรมีแต่สเมตรสเมตรโดยมีแต่สเมรแเรามาโตกันบนี้ต่โกันเลยเป็นเปดบนี้างราิมันสั่นโพดเนาะสันพอย่างหน่อยกับเจ็ดซิบเนาะ เพื่อไว้นะเพื่อเาตัดติเอาให้ก็เฮ็ดในรสสีแทาซิปเปนยังดีกันมา่อโอ้ด้โด้ดยมันไ่ได้หาแมกกสตทาิเยนด้โดยได้หาแมกแหงดีกันมาบบึ้งคันได้หามแหงดีเนาะมคำว่ามันสนมันเทาตัดเดือค่ขอคาเขนเทาก็ไหวเห็ดอันเมียนเมนเดี๋ยวเขาสีสร้างแบบนั้นเอากันมาสีเม็ดนึ่งบัเถิงเมีนบัเถิงบเถิงมันเลือดหนึ่งเ็ดเม็ดเลยเลยมีนมันต้อง ข่างมันเนาะเขาเอิ้นคอนมันเนาะคอนมันนะโดยโดยเป้นเป้นนี่สารชิมหาเพนค่ะพ่อพ่อจ้าวะเป็นครูวะโดยกระิบกอยู่เพราะว่าเฮือนมันก็มีแต่เจตคุณหาเนาะเคยเห็ดมากอะสีประมาณนี้โอ้เอาเอาไล่ไล่ตัวนี้ก่อนมันขึ้นแล้วจังไล่มันตัวน่ะโดยเหตุมันขึ้นห่างมันก่อน งานักนโดยอนคันมาสีสั่งมาเลยัดจักขี่จักเส้นัดจักที่บ่พอจักีเกินน่ันสีซื้อลายพัยันเงินวัดบ่พอแบนี้คันสีซื้อหน่อยพัดยานอันบพมันบ่พอก็เลยว่าให้สร้างเพิ่นลาก้อนค่ะว่าสิบสีคูโอ้สี่คูอต้องใส่ทีทีแน่โดยโดยโด ใ่อายุแ้ันทีอายวันโดยโดยโดมาซนี่วันีพีอยากไลยเพื่อสีออกมาแต่บ้านเจ้าบอโทรหาข่อยหรือว่าเจ้าวะโอ้ยยูซีโ่ยังยูซโนตอนเจ้าโทร่ะ โดยมาพันมาเวียนลงเห็นเน่โดยวันมาชื่นี่มาทาำเวียวันมาดีกว่าที่ลงมือลงมือรีอืมเอาดีแล้วนะกบไม่ไวขาดไวเพื่อนไม่มันก็ต้องได้กบบวกบมันผัดซาบัดนี้น่าเกลเจ้าหน้าโง่ยเป็นคนเดียวเจอยิ่งเลยี่สามคนดีทีมงานดีสามคนอือ สีทั้งว่าแก้วพอได้ยืนซอยี่คนพอได้เบิ้งแถวนี้อันนี้แต่พอได้เบิ้งน้ำเขานั่นแหละเฮ้กเฮ้ยเเฮ้กะเพ้ยนขึเ้นเพ้่นขึเ้ยเทิงเฮากเพ้ไเ้ยเนใย้เพ้่นผู้อเยู่ลุเฮ้ยเฮ้ยเมยเฮ้ยยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยฮ้ยเฮ้ยเฮยเฮ้ยเ้ยเ้ยเฮยี้ยเฮ้ไปใ้เ้กัน้นยู่นี่แหละพอได้ซอยเพิ่นเนาะ ไม่ตีบักแล้วมันีบักไม่เป็นไว้ก็ห่างไว้เนาะหอดมือมันเลยก็ยกขึ้นเนาะได้ตีนเสามาตีนเสาเพิ่นก็กำลังสั่งอยู่เด้การดามว่เห็นมือกำพื้นแล้วมันต้องให้มันแข็งเนาะเฮาไม้อะไรเอ้ยอยู่ในบ้านนี่แหละเอออื่นี่ก็มีโรงงานนงานฮีโร่เลยแต่ว่าอยู่หน้าทางก็มีพอไอ้นั้น มันจะได้ถึงกันจะต้อจับคนเห็ดจับบัจ้าะเป็นสร้างอยู่ในบ้านนี้เลยเพราะคนในบ้านทุนบ้านาบุสูใกลบ้านุนเห็ดประจำที่นี้แต่ว่ามาเห็ดแทวนี้อ๋อมาเห็ดได้เอิ่นกันมาวานก้าแล้วเบิดแลวบ่อวันี่สีมาเห็ดเฮือนพก้ากับท่านในบ้านโอ้มีคนเห็ดแทนอยู่โอใครเนี้ยส บอกกมื่อไราแต่มื่อเกอยูนันแล้วกูมาให้ทีเอากตหางเงินเนาะผู้เห็ดกับงหากาโดยระดงกระดซ้อนมกน้ำมันแมนเนเห็นาเ็ดยงแมนนมันปุยกระแพงซ้ำสอบหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบมิชนูเอาลแพงไหมเปลอเป็นลอเก้าร้อยห้าสิบมิชจากแรกอยู่พี่ แมนบะคอยซื้อหาสอบคกสอบนะมีแต่้าลไรหาซืบอเื่แพงอรอเปานอยู่ีว่าพันนะเผื่อเผื่อสิเกมาส่งเนาะมันไกลพนมรกน้มนเาลตามันพัน้าก็พันสองนี่เขาบอกเ่าชาวมอยูนที่ไพี่ทอมีผ่าตังเนาะอวัาซ้ำหนีไปได้เฮ็ดเยนีแยนะ ดีดีมีพาตันี้มีพาตัวนี้กันแล้วใครใครอยู่้างอยู่ไกล้เนาะแบบตื่นมาแล้วเพิินมาเนาะมานอนเลยเออมานอนอยู่เพื่อนเจ้าเลยเดี่ยวรือมาละบดลเนาเหตุเพื่อนไม่นะแล้วก็มีบท่านก็คือ มันบอกคือเฮือนปูนป็นไดรเนาะเฮือนปูนกับมันยากอะไรนึงมันมันต้องมีดินชายดินยางเน้นเน้นเน้นผสมหลายอย่างหลายแนวเดยอคือไม่เขาห่างคืนกับยางดนกับซองอาทิตย์ซาเมอาทิตย์ซองอาทิตย์เดือนนึงเนาะฝนตกอีกช่วยบอกง่ายๆเช่นอ่ะโอ้ยเราว่าพฝนากเราคือสิตีไว้โดนแท้เราว่าค่อยกะซองาทิตย์หนึ่งเราว่านนเาะ เอาว่าละกะเดือนคอยกะไว้หน่อยๆแล้แนมาเขาเห็ดทุกมือทุกมือนะไว้อยู่ได้คลนะันถน่าอยู่วมันแดดอีแล้วนั่นแหละมันเดียวพามันนแมันแดดดีแล้วมันฝนตกเก้วไปสิปบเลยค่ะฝนได้าพานี่ก เยอมันมื wow. yeah, well, so mm. ่นเนี่ยวันนี้ฝนตกบเุึงอยูหันดุกนัไนตก้แดดี่อไวฝนเห็ดได้แล้วเอาไข่ยีดอกมันหนาฝนเนี่มันกะบกคอยเดี๋ยวมันกแดดเดี๋ยวมันกระบดเนาะบ่คือเดือนคือเดือนสีเดือนห้าได้ห่อนแฮ้งคันวาช่วงนี่ก่ะบางมือมันกระบด้อายุ ผู้ลูกแก้วแม่ขี่ต้มอะไวปะแก้วกเคยเมยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันแล้วแต่ช้เจ้าต้องสะหนามออกเด้อเอาเอาดินมาถมแม่ยนไม่ใช่น้ามันบบกในลูกเจ้าแม่ผู้มื่อนใส่ตัวนี้ไม่ได้เลยคอยว่าชิมจานนี่ว่าให้มันขาวให้มันไล่ไปคุกปุ่นแล้วเออน้มอ่ะมันมันหนักเข่าหนามในเดินนี่แหละเนาะเอาอยู่แล้วเพราะว่าเดินเทาเองได้เนาะมันกับเข่าอายู่อมนึ่เอา ยาธมดินยาดินยายาเป็นเศอ่สาเดี๋ยวเฮาไม่แต่สีสั่งน้ำเฮาเวเบิงห่านมันบอกมีไม่หาเม็ดเดี๋ยวเฮาสีสั่งในอันบ้านนี้ก็ได้เนะให้เพิ่นเห็ดห้หรือว่าคันมีไหมแบบนี้เราแห้งดีมันจังไวขนามันมีนะมันเป็นเส้นขายโรดนะก็แห้งดีสวยเส้นนึงเท่าไหร่ครัขายมาเมีมีว่าอยู่ในบ้านนี้เขาขาย บ่าไม่ไมีมีปลากมีแต่คันสีเอาเลยสร้างเอาไปสิเนาะแมนมีเพชรไหวเพ็รไหวแค่นี้อืมที่จะเอาไปเชื่องอมอือืมคันมามันซร้างอะไรกับเสียเวลาเขาทาเนาะแมนอือืมเสียเวลาหน่อยนึงแมนเสียเวลาเนี้ยอือถุงเอาเพ็ดใหนมันแหลว้แมนตั้งขึ้นเดี๋ยวกเพชรอันนี้อันนี้คือแบบนี้อ่า ห้องน้ำเนีะเออเออเพิ่นให้เห็ดรังห้องน้ำให้รังน้ำมา,มามดานอีกเ<ล>ออเห็นเจ้าสิได้เห็ดงานอยู่นี่เปีแล้วปีนี่ค่ะโบ <laughs> ปาดำหน้ากระยาเด้อ <laughs> คันคันคันมันมีหลังหนึงแล้วมันจะมีหลังสองหลังสองแล้วมันจะมีหลังสามไปเรื่อยๆได้ไปใส่นะไปใสวเพิ่นสิเบิ่งคือคนกับเราเห็นเพือนคืองามแท้เรามาเหตุเพือนให้่กว่าน่มันจิไปเรื่อยๆเลย กับเลวล,ลเาลวเขาเฮ็ดงานเนาะบัดเทาเฮ็ดไปแล้วลเหรเขาสิเรื่องเดี๋ยวได้ว่าเออเฮ็ดแบบนี้แบบนี้นี่แกขันเทาเข่าทีก็ช่างมันสบายนะยขันเริ่มใหม่ๆนี่กะยังสีเฮ็ดจนะังไรวะจางมันเคยเฮ็ดตลอดแล้วแกมันเคยจำแถวมีมิตรพ่นและแถวทางทางจะมาจากบ้านใหม่มิตรพ่นอะไรเหตุหมวดได้ได้เบิดคอแต่มีอุปกรณ์ให้เนาะมีเต็มีอุปกรณ์มี พิทย์เห็นแบบเห็นฮูบแหละเห็ดใดลดเนาะแบบมีแบบโดยใดอยู่สุปติวังรักชูบาโดยคนเขาคนมาเคลื่อนประสบการณ์เคยเห็ดนะมันเห็ดตลอดมันอยู่ในความสามารถของเพิ่นเนาะคุณเฮาไม่ติองบใหม่สวยเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นผู้ออกแบบเพิ่นเป็นผู้ออกแบบมาก เราไม่เด hey, ้ไปดูคกยใบทวกนี้ตัว uh, มีเตวัดหลักตัดเอ่อเฮาตัดน uh, like, ี้ทเ่เฮานี้เนาะนี่ดิใบเบิดเลยคักคักเลยคักแล้ววดนี้ จะกว่าสีเห็ดเขากางคืนเจ้าเจ้าบอกแก้วเอาดอกไฟมาตั้งอะไรให้ว่าเอาคือแจ้งแท้ว่ามาเห็ดก่อนหน้าว่าเขาไก่หน้ายังไงหน้าขังตื่นโอ้ค่ะที่ได้ว่าเดือนแจ้งพขากันมาลอยเห็ดมืออื่นมาแบบเอ้ามาเห็ดตอนได้คือวาไวแล้วนะแล้วอะไรโบมือยังวอลลี่นี่มันเย็นแรงอังอื่นมาคือข่อยยังคักเนะ คข่มาสวยไปนี้มาเราบบเห็นชุบเจ้าแล้วเมื่อไหร่เนี่สมมติว่าป็นซื่เนาะวางใให้เห็ดเป็นคืนว่าพื้นมันนะเรากระบอกกาเห็ดแล้วเราก็ยันตุกเป็นยาทังพุจุนนเจุนัเมาบ่า้า เป็นยังคือมาอยู่มานอนเลยทีเออจบกันนเาะเอาชาคนทางบ้านเขาเนาะเกี่ยวเข่าก็เกี่ยวกลางคืนก็มีตื่นมาเอาเกี่ยวยามได้อันนี้พวกเขาเกี่ยวกลางคืนเขาคอนเดทพวกพวกอย่างแล้วเขาเขาเห็ดกลางคืนเขาเห็ด ด้ามาสาวเอ้าคขึนแล้วหไฮใหญ่ดีวะเขาเห้เขาเกีียวตอนไหนเขาว่ากลางเวรมันเดทเดีมัดเขามัดกลางคืนแถวบ้านเขาน่ะพวกอันใบรุ่นใบยังนั่นแหละคุณนมืที่แบบนั้นแหละอี่บ้านฝันคือกันตัดล้วเอาจางเอ้าวไฮหนึ่งทนายก็ไฮสามแสนผู้นี้เขาบุกแล้วกลางคืนซอสแจ้งย่างปลาโอเคเห็นดหลเอาะเด้อเฮ็ดเลิศนะ นั S <S ่งไป้ิบเฮ็ดเด้งพุยกอลก็เฮ็ดเรียบไปน้ำเนาะเด่นเพินตัอันโอ้ยนีพนขี่เพินเต็มไว้เพื่อละคักคักคักอืมเอาเอาเอาเมล็ดจะอะไรประกอบขอบคุณชื่อไว้าลวตะปูเมื่อกี้นี่ กันแล้วกระบื้องกันแล้วจะกุหนึ่งคับจะนประกอบเลยตะยหนึ่งแล้วรับประกอบับกระบืองทุกประกอบกันครับอจะตัดเนี่ยตัดให้มันแล้วเช้าหนึ่งเอาทีปีนไปปีนมาเอาสีันเลยมรัเราจะตัดพายนึงก้อนตัดพปลงตัดที่หุ่นอปีนปลเดียวไปปีนอะไรเถอะโอเคโอเคจัดไปปีนอะไรเอมันก็นล่ะ

แต่ใบดีป้ลุงลูกขันอยากขน,นมนะเลี้สวแตดีไปไปตื่นนอนใหม่บ่านี่บอกแก้วตื่นนอนใหม่ว่นี่ตื่นนอนใหม่บ่าอเ,เอาสบายดีบ่สบายดีลูกเอจังแั่นเหนจะไม่ได้กินขนมเลยว่าสบายดีป้ลุงไม่ต้องการไม่ต้องการคนที่จะว่า บนคนคือเอาคืเอาฟางใสเนี่ยนะนะิดเน่จะเป็นเจดีเนียจะนคทำื่อความเเรื่อนเลยนะดว้คดหนัส้คิดเน่จะเนตัวทีไงนะดีใจน้ทังเบแก้วทานคนน้าลงมือเรอทีไงนะดีใจ้ล่บก็ได่คดเน่ำ้นด้ ขออัญมณีสบายดี